s a l ม o n พ o d c a ส t มันสดอร่อยแอมไซแตงกิวพอดแคสต์ตอบปัญหาชีวิตตามใจสายเจริญปรุรกสวัสดีค่ะกลับมาพบก,กับสายในรายการแอมไซแตงกิวนะคะเจอเป,เป็นประจำทุกๆวันอังคาร ฟัง EP ใหม่ๆเนาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรอบตัวของเรารวมถึงเรื่องที่เกี่ยวกับอาการซึมเศร้าไม่ว่าจะเป็นในตัวของผู้ถามเองหรือว่าคนรอบๆตัวนะคะก็จะมีคนถามมาเรื่อยๆช่วงนี้หนักกันเนาะหนักแหละเออรู้เพราะว่าตอนนี้หลังใหม่ก็ค่อนข้างระเบิดมากด้วยหลายๆปัญหาที่มาจากการ Work From Home ขอเรียกชื่อเต็มเรียชื่อย่อแล้วดิฉันจะเป็นแบบ wtf ทุกครั้งเลยงงงงสายตาตัวเอง คือแน่นอนว่ามันไม่ใช่บ้านทุกหลังที่จะมีห้องส่วนตัวเนาะหรือต่อให้มันจะมีห้องส่วนตัวแต่ว่าอยู่ๆจับมารวมกันโดยที่ไม่มีเวลาให้ได้เว้นได้ว่างจากการเจอกันเลยก็จะมีการประทะกัน <c oughs> ขึ้นมาแหละเออเข้าใจได้อะ่ะเราเราเรานึกออกเลยว่าถ้าสมมุติว่ายังเป็นตอนที่แบบพ่อแม่เรายังอยู่เลยอย่างเงี้ยก็คงจะคงจะหนักเหมือนกันก็ ให้กําลังใจทุกๆคนนะคะเรื่องรอบๆตัวตอนนี้มันก็แบบโหดมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เออใช่มันหนัก <c oughs> นี่ยอมรับไปเลยดื้อเออเพราะว่ามันก็ยังมีคําถามเข้ามาเรื่อยๆด้วยแต่ไอ,อ,อ้เรื่อง work from home นี้ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะว่าจะตอบยังไงเพราะแต่ละคนก็โอ้โหหลากหลายมากแต่ว่าถ้าใครอึดอัดอะไรก็มาเล่าให้ทรายฟังได้นะส่งดีมาก็คืออาจจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้แต่อย่างน้อยได้ระบายออกมาก็น่าจะ น่าจะรู้สึกดีขึ้นนะคะรวมถึงเรื่องที่จะมาตอบคําถามกันในวันนี้ด้วยว่าอันนี้จริงๆมันก็สามารถเอาไปรับมือกับปัญหาอย่างอื่นๆในชีวิตได้ด้วยนะอันนี้เป็นคําถามที่มาจากทางทวิตเตอร์นะคะ DM มาหาทรายพี่ทรายครับคือผมป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเลยอยากขอคําชี้แนะจากพี่ทรายว่าพี่มีวิธีกําจัดมันอย่างไรนอกจากการทานยาอขอบคุณเจ้าของคําถามด้วยนะคะเราเราจึก๊กนิดนึงนะ ตรงเรื่องของคําว่ากําจัดเออเพราะว่าเรื่องของการเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันก็คือเป็นอาการมันมันไม่ได้มีอะไรงอกออกมานี่บอกปะเออมันไม่ใช่ว่าแบบพอเราป่วยเปน็นโรคนี้เราจะมีตุ่มมีอะไรอย่างเงี้ยงอกออกมาที่จะต้องแบบกําจัดมันออกไปแบบลิเทอรัลลี่อ่ะเออไม่ได้แบบต้องตัดมันทิ้งแต่ใช้คําว่ากําจัดก็คือคือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะเวลาสําหรับคนป่วยอะ มันเป็นเรื่องของความไม่สมดุลเออทางการแสดงอารมณ์หรือว่าทางระบบความคิดอะไรบางอย่างซึ่งระบบความคิดหรือการแสดงอารมณ์ต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยังไงมนุษย์ก็ต้องมีถูกไหมมันไม่สามารถจะแบบฉันไม่รู้สึกอะไรเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นก็อันนั้นก็อันนั้นก็จะอันตรายไปอีกทางหนึ่งดังนั้นคือเราเลยไม่รู้สึกว่าการใช้คําว่ากําจัดเนี่ยมันจะเป็นหนทางท,ที่ที่ถูกต้องอืม คืออาจจะคิดมากไปเองกันนะคือน้องน้องเขาอาจจะก็ถามมาธรรมดาเนี่ยแต่นี่ก็คิดใหญ่คิดโตไปอีกอลยอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเราไม่สามารถกําจัดมันได้หรอกเรื่องของเรื่องของอารมณ์ที่จะเข้ามากระทบกับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเราก็นอกจากว่าน้องจะสมาทานแบบดูจะถือบวชแบบว่าไม่ไม่ยินดีไม่แบบว่าไม่เกิดความหวั่นวไหวไปกับ เรื่องใดๆที่เข้ามากระทบอันนั้นพี่จะขออนุโมทนาด้วยแต่ในฐานะที่ตัวเองก็ยังทําไม่ได้เนาะก็จะมาตอบคําถามนี้ในเชิงว่าเราอย่าไปมองว่าต้องกําจัดมันอืมคืออย่าไปคิดว่าแบบมึงมึงคือศัตรูมึงทําให้ชีวิตกูล่มจมอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีผลกับชีวิตไหมมีแน่นอนอือเหมือนวันไหนที่แบบเราอารมณ์ดีแบบวันวันวันนี้เงินเดือนออกเนอเราก็จะแบบดีดอะ ลล้ารู้สึกแบบดีจังเลยโลกนี้ชางสวยงามแล้วก็จะมีแพลนอยากซื้อนู่นอยากได้นี่แบบมันจะสกิปเท้าอ่ะแบบโดดแบบอยู่ทา่ามกลางทุ่งหญ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันไหนที่แบบอารมณ์เสียก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านแล้วก็แบบซวยตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีดังนั้นจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ในเมื่อมันมันเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่ให้มันเกิดกับชีวิตเราอ่ะเราก็เปลี่ยนจากการมองหาว่าเราจะกําจัดมันออกไปจากชีวิตยังไงเป็นว่าควรจะ ทำความรู้จักกับมันยังไงดีกว่าเออคือเพราะคือน้องเขาถามว่านอ,นอกจากการทานยามันมีทางอื่นไหมอะของเราก็จะเราเราก็ตอบแบบว่ามันก็ต้องทานยาแหละการทานยาไม่ได้หมายความว่าเป็นการเป็นการทําให้คุณอารมณ์ดีอย่างเดียวหรือว่ากําจัดอารมณ์เศร้าทิ้งไปคุณยังเศร้าได้อยู่คุณยังอะไรได้อยู่แต่ว่ามันก็จะอยู่ใน เออเรียกว่าอะไรอ่ะความเหมาะสมสําหรับคนทั่วๆไปมากขึ้นนะนั่นก็คือหนึ่งเพราะว่าเออมนุษย์เราก็ต้องเข้าสังคมแล้วอีกอย่างนึงก็คือการจะกําจัดอะไรออกไปเราต้องรู้ที่มาของมันก่อนถูกไหมเช่นเราจะทําอะไรดีวะฆ่าปลวกดีไหมเออฆ่าปลวกแล้วกันเราก็ต้องอ๋อมันมากินไม้ตรงนี้เราก็ต้องลื้อไม้นั่นทิ้งแล้วก็ให้คนมาฉีดกําจัดปัวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่านั่งบีมันทีละตัวแล้วมันจะหายไปเออ ก็ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นของมันคราวนี้จุดเริ่มต้นของของอารมณ์ต่างๆที่เข้ามาแต่ละวันนี่ทาไมฉันพูดแล้วเหมือนฉันอยากพนมมือเองมันไม่ได้พนมมือขนาดนั้นนว้ยเออแต่ว่ามันมันเป็นแค่เรื่องของการแบบเราเรามีวิธีที่จะทํายังไงให้เราไม่ไม,ไม่ไม่บ้าตายแล้วก็แล้วก็ไม่มีแรงจะไปทําอะไรอย่างอื่นอะ่ะเอออย่างแรกเลยเรา่าสําหรับคนป่วยนะคะคนป่วยอันนี้อันนี้สโคบเฉพาะคนป่วยแล้วกันเนาะ ก็คือยอมรับไปเลยเออกูป่วยมาป่วยโอเคแล้วทํายังไงต่ออะข้อต่อไปป่วยแล้วป่วยป่วยแล้วไปไหนเ้ย <laughs> ป่วยแล้วก็ไปหาหมออะหาหมอเสร็จทําอะไรหาหมอเสร็จกินยากินยามันจะหายไหมมันก็ไม่ได้หายกันชั่วข้ามวันข้ามแบบนอนปึ๊งแล้วก็ตื่นมาแล้วก็หายเลยโรคอะไรบนโลกมันก็เป็นแบบนี้คุณเป็นไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ยังต้องแบบกินยาแล้วก็นอนเยอะเยอะใช่ไหมต้องอะไรอะแบบไม่ไม่ไม อะไรมันก็จะมีข้อปฏิบัติอะไรต่างๆมากมาอย่าใช้เสียงอยากเข้าไปในที่ที่มีฝุ่นควันหรืออะไรเงี้ยหรือว่าอย่างตอนนี้ภาวะตอนนี้ก็คือมันก็มีวิธีที่จะใช้รับมือกับโรคแต่ละโรคเนี่ยที่มันแตกต่างกันออกไปแต่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาทั้งนั้นเราก็เลยตอบน้องเข้าไปว่าก็ต้องทานยาแต่พยายามเป็นเพื่อนกับมันไปเลยเออศัตรูของศัตรูคือมิตรของเราดังนั้นเราก็สนิทกับมันไปเลยมา ดูซิมึงต้องการอะไรจากกูกันแน่คือเราว่าถ้าเราจะคิดแต่เรื่องจะเอามันออกไปนะเราจะยิ่งดาวลงไปเรื่อยๆเว้ยเพราะมันทําอะไรไม่ได้แกเห็นในสมองแกหรอก็ไม่เห็นไงว่าแบบอ๋อก๊อกตรงนี้มันหลวมเว้ยเราไขไขแล้วมันจะโอเคมันก็ไม่เห็นเราก็ต้องพึ่งยาอังนั้นในเมื่อเรารู้ว่าเออโอเคเราเราเริ่มมาถูกทางแล้วป่วยหาหมอกินยาใช่ไหมทำปฏิบัติตัวให้เหมาะสมก็อีกอันนึงก็คือทําความรู้จักกับมันไปเลยสนิทกันไปอย่างเราเนี่ย เอฟเฟกเยอะมากเหมือนกันเอฟเฟกเยอะมากเหมือนกันแล้วก็ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้คือน้อยมากนะที่ยาจะไม่ไม่ส่งผลอะไรเลยแบบเป็นไซ d e e f ฟ e c t ด้านอื่นๆเลยแต่ว่าเราก็เลือกอันที่มันพอจะถูถไถไปกันได้มากที่สุดนะยาเซ็ตที่เรากินอยู่เนี่ยก็คือทำให้สายตาไม่ค่อยโฟกัสคือเราสายตาสั้นสายตาเอียงอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่ว่ามันจะไม่ค่อยโฟกัสหนักขึ้นไปอีก อมิธีแก้ของเราก็คือก็ตัดแว่นใหม่เออกับเวลาแบบใครมาแล้วทักเราก็หีตาหน่อยอาจจะเสียบุคลิกหน่อยอ่ะแต่มันก็คือมันมัน,มนเราก็จะไม่ได้ไปจับจ้องแต่เรื่องแบบเชีย่ยทำไมกูมองไม่ชัดทําไมชีวิตกูต้องล่องจลาหลายเออมันไม่ชัดไม่ชัดแล้วทํายังไงต่ออะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบพยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่ที่มันจะกระตุ้นให้แบบเช่นแบบว่าโหอยากขับรถกลางดึกจังเลยเว้ยอะไรเยนั้นก็อันตรายไงใช่ปะ่ะมันก็ไม่มีความจําเป็นหรือ เราเราจะแรกๆเราจะมีอาการเหมือนหูแว่วนิดๆซึ่งมันเป็นหมอบอกเป็นเอฟเฟกของยาอันนี้หมอบอกนะซึ่งจริงๆหมออาจจะใจดีก็ได้แบบจริงๆมึงหูแว่วแหละอะไรเงี้ยคือมันจะเหมือนมีคนเรียกอยู่เรื่อยเออไม่ไม่ไม่ได้หูแว่วแบบเป็นคําสั่งมีคนมาสั่งมึงออกไปตรงนั้นแล้วไไม่ไม่ใช่นะของเรายังไม่ไม่ไม่ได้ไปแบบเบอร์นั้นแต่แบบมันเหมือนจะแบบเหมือนมีใครเรียกหรือมีแบบอะไรก็แก๊ อย,อยู่อย่างเงี้ยอยู่อยู่อยู่ตลอดแล้วเราก็จะประสาทเสียไงคือแบบพอได้ยินแล้วก็จะลุกขึ้นไปดูได้ยินแล้วก็ลุกขึ้นไปดูได้ยินแล้วก็ลุกขึ้นไปดูสุดท้ายวิธีแก้ก็คือโอเคเมื่อเราอยู่ในห้องเมื่อเราอยู่ในห้องแล้วห้องส่วนตัวของเราแล้วเราปิดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพอ arriba, จบนี่คือเราทําดีที่สุดแล้วเออเพราะไม่งั้นถ้าทุกแก๊กแล้วกูต้องลุกขึ้นไปดูเนี่ยไม่ต้องนอนวันั้นก็ไม่ต้องทําอะไรกันเออเราแค่ทําได้อย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทําได้ล็อกบ้านล็ออออกะไรรย่่าางเี้หืว แล้วก็สั่งน้องไว้เลยว่าถ้ามีอะไรอยากจะขอ,ขอความช่วยเหลือหรือจะคุยหรือจะอะไรเนี่ยให้โทรมาไม่ต้องมาเคาะประตูเพราะพี่ไม่มั่นใจเออว่าเอเสียงเคาะประตูอะแม่งเป็นเสียงอยู่ในมิติไหนเออเราไม่รู้ว่ามันคือเสียงเคาะที่เราได้ยินจริงๆหรือเสียงเคาะในสมองเราเข้าใจไหมเอองงงนิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าอย่างไปกองอย่างเงี้ยหรือไปทํางานหรือไปที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาขับรถเนี่ยเราก็จะเปิดเพลงที่เราคุ้นเท่านั้นคือเพลย์ลิสต์ที่เราสนิทกับมันเรารู้ จำเสียงศิลปินได้จะ,จะไมเ่เราจะไม่สามารถฟังวิทยุได้เว้ยเออแล้วเราจะแบบอยู่ๆแรนดอมเป็นขึ้นมาเนี่ยเพราะเราจะไม่แน่ใจว่าเสียงเนี่ยมันมาจากมันคือเพลงหรือมันคือเป็นเสียงจากข้างนอกมอเปล่อเออนั่นแหละเราก็เราก็เราก็ใช้วิธีแบบนี้ดูแลตัวเองไปเดินออกไปข้างนอกเราก็รู้อยู่แล้วว่าบางทีเดินไปก็มีคนทักเออถ้าแบบเราก็จะตั้งใจว่าถ้าเราได้ยินเสียงเรียกเป็นชื่อเราเมื่อไหร่เราค่อยหันไปนะดังนั้นหลายๆคนอาจจะงง,ง,ง นิดหน่อยนะว่าที่อยู่อยู่ถ้าเดินเดินไปแล้วเจอฉันแบบกระตุกหน้าหันมาคือจริงๆคือได้ยินเสียงคนเรียกแต่อาจจะไม่มีก็ได้ยอะไรเงี้ยม,มันก็จะดูแบบบอบบนิดหน่อยในวันที่โอเคนะเราก็จะเราก็จะตลกกับมันนะไออาการอะไรพวกเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออกูเนาะโลกตั้งเยอะตั้งแยะก็จะลงมาเป็นอันนี้หรือว่าแบบไซเอฟเฟกมีตั้งเยอะตั้งแยะก็จะต้องมาเป็นอันนี้แต่ก็คิดไปว่าเออก่อนหน้าที่จะมันลงตัวเป็นยาชุดเนี้ยเราเคยเจอไซเอฟเฟกแบบโหดโหประเภทแบบ การระยะไม่ถูกอ่ะเออก้าวลงจากเตียงแล้วล้มเลยอะ่ะเพราะว่านึกว่าเหยียบพื้นแล้วแต่ยังไม่เหยียบอย่างนั้นอะ่ะแบบวุดอะ่ะวุดแล้วก็ล้มแล้วก็ประคองตัวต่อไปไม่ได้คือแค่ระยะแค่นี้ยังไม่ถูกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องขับรถหรือว่าไปออกกองแล้วจำบล็อกกิ้งเลยเละเทะแน่นอนซึ่งเราก็ได้แต่บอกตัวเองว่าเอออันนี้มันก็โอเคอะ่ะมันก็เป็นไซส์เอฟเฟกที่แบบพอรับได้อืรับได้ถ้าจะเทียบกับความเซนความมีสติความแบบ ทำงานบริหารจัดการอะไรใดๆต่อไปได้อะมันก็เป็นราคานิดหน่อยที่เรารู้สึกว่าเออเราต้องจ่ายกับมันแล้วเราก็จะเริ่มทําความรู้รจักกับมันไงเช่นแบบอ๋อถ้าเสียงอันนี้ไม่ใช่ของจริงเว้ยหรือถ้าเห็นเราคือเรา,เรา,เราแทนที่จะไปแบบแอนตี้มันอะ่ะก็ใช้วิธีเออแล้วมึงอยากได้อะไรจากกูอย่างนี้ไปเลยดีกว่ามันง่ายกว่ามันง่ายกว่าที่เราต้องแบบมานั่งต่อต้านทุกอย่างเพราะว่า คือเรามีเรื่องที่ควบคุมไม่ได้เยอะอยู่แล้วในชีวิตอ่ะเหมือนช่วงนี้จะพูดคานี้กันบ่อยมากเลยคือเรื่องที่ในชีวิตเข้ามาแล้วเรื่องมันไม่ได้เยอะมากๆพออยู่แล้วดนะังนั้นอะไรที่เราพอจะแบบผ่านาน,านมันไปได้บ้างหรือว่าอ่ะรับเงื่อนไขของมันได้บ้างอ่ะใจว่ามันก็จะทําให้เราอ่ะใช้ชีวิตแบบมีความสุขขึ้นนิดหน่อยนิดก็ก็ไม่เป็นไรอะ่ะคือมันไม่ต้องมีความสุขมากๆทุกวันก็ได้อ่ะค่ะเออจะคิดแบบนี้นะ แต่ละวันที่ผ่านไปมีความสุขนิดหน่อยเออผ่านมันไปได้อย่างราบรื่นเวลาออกไปทํางานอย่างเงี้ยใช่ไหมจะออกไปทํางานแต่เช้าพอตอนเย็นกลับมาถึงบ้านแล้วแบบเจอโมอะไรเงี้ยใชก็รู้สึกเออแล้วอีวันนี้มันก็ผ่านไปได้เว้ยมันก็มันก็ไม่เลวร้ายเราก็ยังมาถึงบ้านได้เรายังกลับมาเจอแมวเราได้ผู้นี้เราก็ยังเป็นตื่นขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นเช้าวันใหม่ไปแล้วอ่ะแต่ถ้าแบบเรามานั่งตั้งคําถามทัวว่าเนี่ยกูกินยามาวันนี้เป็นวันที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดแล้วอาการก็ยังอะไรอย่างงี้มันเราว่าโฟกัส ตรงนั้นเน่ยมันไม่ได้ช่วยให้เราผ่านชีวิตไปได้ง่ายขึ้นไงคุณอาจจะจดบันทึกหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะเพื่อเป็นผลในการแบบที่จะรักษาแต่ว่าเพื่อจะเอามานั่งจ้องมันทุกวันทุกวันทุกวันว่าเมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนเมื่อไหร่เราจะหายเมื่อไหร่เราจะดีอ่ะเราว่านะมันทุกข์ทรมานมากเกินไปว่ะเออคือยอมรับมันดีก,กว่าแล้วก็กินยาแล้วก็ก็ใช้ชีวิตกันไปวันแย่ๆใส่จะมีบางวันที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบชิปหายแล้ววันนี้พังแน่ๆเพราะว่า ฝนตั้งเขามาอย่างเงี้ยหรือช่วงช่วงก่อนหน้านี้มันจะมีที่แบบฝุ่นแย่ๆห่วยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเราก็จะตื่นมาแล้วแบบโขฟ้ามืดคือจิตยังไม่ทันกดเริ่มต้นเลยอ่ะแบ้งดาวแล้วอ่ะแบบชิปหายแล้วซวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าอ้าวไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรค่อยๆวันนี้ใส่อะไรดีนะเปลี่ยนกลิ่นน้ําหอมดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเล็กๆจุดๆจิตจิตอ๋อโอเคเดี๋ยว ถ้าแบบตื่นมาเจออากาศแบบนี้แล้วเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมได้ได้กันเดี๋ยวพรุนี้นะพอตื่นมาตุ๊บนั้นกูเปิดเพลงเลยเออเอาให้แบบเปิดเอาเสียงเป็นเพื่อนไว้ก่อนเลยหรือแบบให้อย่างอย่างอย่างที่บ้านใไรทำร้านกาแฟาใช่ไหมตื่นมาแล้วแบบเชียร์โคตดดาวอะ่ะเฮ้ยให้น้องชงกาแฟรอเลยชงรอตอนเย็นเลยตื่นมากี่โมงพรุนี้มีกินทันทีไม่ต้องออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเป็นวิธีการรับมือกับภัยพิบัติในแบบของเราเองอะในแบบที่แต่ละคนจะจะคัสตอม วิธีของตัวเองขึ้นมาอือคือแทนที่จะมานั่งคิดว่าแบบเป็นอะไรอีกแล้วกูวันเนี้ยเออก็ทำใจไปแล้วว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เหมือนคนที่ที่ที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นความดันเป็นเบาหวานที่ตื่นมาล้วต้องเช็คน้ําตาลอะเออเรามีนะเรามีเพื่อนที่เป็นเกาแล้วก็แบบก็มีวันที่มันไปกินไก่ไว้แล้วเราก็แบบว่าอ้าห่าไม่เป็นไม่เป็นเกาเหรอเฮ้ยมันก็ต้องมีบ้างเออแล้วว่าไอ้ไอ้มันก็ต้องมีบ้างเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างจริงๆนะเอาไว้แบบ เอาไว้จะลงใจบ้างอืเอาไว้เอาไว้ให้รู้สึกได้ดือ้อนิดๆหน่นนอยๆแบบให้ได้แบบขวางๆอะไรบ้างเล็กๆน,น้อยๆแบบแอบคิกคักอยู่คนเดียวก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือว่าไม่ใช่ว่าโหกโูเป็นเกากูกินแต่สัตว์ปีกจนแบบปีกจะงอกอยู่แล้วแล้วก็มางงอแงว่าทําไมโรคไม่หายคือนี่มันเป็นคอนดิชันของชีวิตไงคือถ้าคุณกินแล้วคุณรู้ว่าคุณจะ เจ็บแหละแต่แบบมันอยากกินนี่หว่ามันมีค่ามากพอเพราะว่าคืนนี้ที่ออกไปอจะเป็นแบบงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนเราจะได้เจอเพื่อนเยอะมากแต่เพื่อนคนนี้แม่งทําติกไก่ยัดไส้อร่อยมากเราจะต้องกินแต่คืนนี้เราตื่นมาจะปวดทอาไม่เป็นไรปวดเป็นปวดเพราะว่านี้เราได้เจอเพื่อนเนี่ยมันมีราคาของมันมันมีราคาของมันอยู่คุณจุดคุ้มทุนของคุณอยู่ตรงไหนอันนี้มันมันตัวใครตัวมันเลยอันนี้มันแล้วแต่เลยเพราะว่าแต่ละคนเวลาดาวมันก็ดาวไม่เท่ากันเวลาดาวจะ เรื่องที่มากระทบแบบมันส่งผลกับชีวิตของแต่ละคนเนะี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วนึกออกปะเอออย่างวันก่อนอนะเราดาวแบบคือดาวจากเรื่องอื่นๆมาเป็นรอบของมันพอดีอะนะแล้ววันนั้นก็คือก่อนหน้านี้ไปถ่ายละครต่างจังหวัดแล้วก็เลยไม่ได้ปลูกอีกข้าวสาลีแมวอะ่ะอืมไว้ให้โมมแล้วโมมมันก็เลยออกก,ก็คือพ,พ,พยายามขย้อนเอกเอกไอ้ก้อนขนนะ่ะ เออที่มันเลียๆรียตัวปกติเนี่ยถ้ามันกินไอข้าวสาลีอะไรเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันก็จะแบบลงกระบ,บาของมันไปตามปกติแต่คราวนี้พอไม่มียอดข้าวอ่อนยอดข้าวสาลีอ่อนมันก็จะพยายามคายออกมาซึ่งแบบเราก็จะแบบแตกตื่นมากแตกตื่นมากแตกตื่นจนแบบเฮ้ยต้องหลังไม่ไปถามเพื่อนที่เป็นสัตวแพทย์แล้วแล้วตอนหลังไม่ไปก็รู้แล้วนะว่าเนี่ยตัวเองแตกตื่นอยู่ก็คือมึงกูรู้ว่าตอนเนี้ยกูกําลังเป็นบ้าเว้ย แต่มึงช่วยยืนยันให้กูสบายใจได้ไหมว่าสิ่งที่โมเป็นมันคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพื่อนก็เพื่อนก็ไม่แตกตื่นกลับไงเพื่อน่าอ๋อใช่ใช่มันเป็นมันเป็นอย่างนั้นแหละแต่ถ้ามึงยังไม่สบายใจปลูกข้าวสาลีก็ไม่ทันเนี่ยซื้อผักบุ้งที่มันกินสักรมก็ได้จบแค่นี้เออบางทีเรื่องเรื่องที่มันใหญ่หรือมันเล็กเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราทั้งนั้นเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับโดยตัวเรื่องเองด้วยซ้ําคือ ไม่ได้หมายความว่าจะให้มองว่าทุกอย่างมันไม่สําคัญนะคะจริงๆทุกอย่างมันก็สําคัญแหละเพียงแต่ว่าวิธีที่เราจะรับมือกับมันก็สําคัญเหมือนกันเราต้องแบ่งพลังส่วนหนึ่งของร่างกายเอาไว้รับมือกับโรคภายนอกอยู่แล้วดังนั้นโรคภายในของเราที่เราพอจะรู้จักทําความรู้จักกับมันได้สนิทกับมันได้อาจจะไม่ชอบหน้ามันบ้างเหมือนแบบเพื่อนร่วมชั้นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบก็ไม่ชอบหน้ามันเท่าไหร่แต่เราก็ต้องอยู่ชั้นเดียวกันอะไรอย่างนั้นอ่ะมันจะมีวิธีที่เพิ่มตรงนั้นนิด ลดตรงนี้หน่อยลองตรงนั้นซี่อะไรอย่างเงี้ยมันมีเราคนเดียวเท่านั้นอะที่รู้ที่รู้พยาธิสภาพเอ่อของตัวเองได้อย่างได้อย่างดีที่สุดอะอันไหนที่มันจะเสี่ยงว่าทาแล้วไม่คุ้มไว้ทําแล้วจะดาวไปอีกสามวันก็ไม่ต้องทําไม่มีประโยชน์ไม่ต้องมาวัดตัวเองขนาดนั้นคือรู้อยู่แล้วว่าเอออันนี้ไม่รอดไม่รอดก็ไม่ต้องทําคืออย่าไปอย่าไปคิดแต่การแบบต้องเอามันออกเอามันออกไปแบบรังเกียจมัน สุดท้ายจริงๆแล้วอะ่ะมันมันก็เกี่ยวพันกับความเป็นตัวตนของเราแหละมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันความเป็นโรคซึมเศร้าอะ่ะไอ้โรคเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่มันก็พ่วงอยู่กับนิสัยบางอย่างของตัวเราไปด้วยเออถามว่าโรคซึมเศร้ามันทําให้เราเป็นตัวทําให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองแบบสมบูรณ์แบบเลยไหม completely ไม่เป็นตัวตัวเองเหมือนมีร่างอื่นมันก็ไม่ขนาดนั้นมันก็ยังมีความเป็นติ่งๆเป็นเราอยู่นิดๆนึกออกไหม เรื่องที่เราเคยเสียใจก็จะถูกโรคเนี้ยเอาปากกาไฮไลท์ขีดให้มันเสียใจมากยิ่งขึ้นไปอีกหรือเรื่องนี้ปกติแล้วก็แค่แบบรู้สึกไม่ค่อยดีเฉยๆแต่ว่าวันไหนที่บวกอาการอันนี้เข้าไปแล้วยาไม่ถึงนอนไม่พอเลยมันก็จะยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกอันนั้นมันไม่ได้แยกออกจากเราอย่างเด็ดขาดเท่าไหร่เราก็ไม่สมควรจะต้องไปรังเกียจเดียดฉันอะไรมันขนาดนั้นยาเราก็กิกนแล้ว หมอแล้วก็หาแล้วใครไม่เข้าใจเราอันนี้ก็คงจะต้องเป็นปัญหาของเขาแล้วเหมือนกันคือเราไม่ได้มีหน้าที่เอาใจทุกคนบนโลกอะไปไปมา,มาพอถึงจุดหนึ่งอะคนเราอะให้ความสําคัญกับตัวเองน้อยเกินไปได้ซ้ําเพราะว่ามันจะมันจะใกล้เคียงกับคําว่าเห็นแก่ตัวไม่มีใครอยากเป็นคนเห็นแก่ตัวเนาะอันนี้ใจเข้าใจอยู่แล้วแต่แบบบางครั้งอะคะ่ะการทําอะไรให้ตัวเองบ้างการเลือกเอาตัวเองมาเป็นแบบ first priority บ้างว่าเฮ้ยวันนี้เราจะ ทำอะไรให้ตัวเองก่อนเช่นเช่อนอะไรดีอะวันนี้เราจะเราจะเราจะหมักผม <laughs> สมมติของรา,ายคือมันคือสิบนาทีเว้ยหมักผมสิบนาทีฉันจะหมักผมให้ชั้นสิบนาทีระหว่างนั้นแบบมีคนจะมาเรียกจะมาเอาอะไรรอก่อนทุกคนต้องรอเพราะนี่คือเวลาหมักผมของฉันที่ฉันจะต้องให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ก่อนฉันไม่มีนะคือถ้าวันเนี้ยสมมติว่าเออกะ่เอาวะอาอบน้ําสระผมปุ๊บ แล้วเป็นจังหวะแม่มาเรียกพอดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องล้างทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนั้นเพื่อจะลงไปทําอะไรให้เขาเดี๋ยวนั้นที่เขาขอนึกเอกมหไม่กล้าบอกว่าเดี๋ยวก่อนหรือว่ารอบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนรอบๆตัวเราก็ต้องหัดเรียนรู้ที่จะแบบงดเว้นจากเถ่าบ้างเรียนรู้ที่จะทําอะไรเองบ้างโดยไม่ต้องใช้เราอะไรอย่างเงี้ยคือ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 โลกมันก็จะหมุนไปได้นะ โดยที่เราแบบไม่ได้ต้องลุกไปทําอะไรทุกอย่างอ่ะเพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะพอเราทําอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองมาตลอดด้วยความที่ข yes ี้เกียจอธิบายหรืออะไรก็ตามอ่ะสุดท้ายคนที่เหนื่อยที่สุดก็เราเองแล้วเราก็จะมานั่งถามว่าแบบทําไมคนอื่นมันไม่ทําวะเพราะเธอไม่เคยปล่อยให้เขาทําหรือเปล่าเพราะว่าเธอเห็นเขาทําแล้วมันจะไม่ถูกใจเธอเธอเลยทิ้งมาทําเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องหันมาถามตัวเองเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วความเหนื่อยล้าของเรามันมาจากเราเองส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ว่าคนอื่นมาแบบ เขาแซ่มาโบยเราอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมึงก็แอบโบยตัวเองด้วยเหมือนกันไงในบางทีแต่ก็บอกตัวเองว่าถ้าเราไม่ทําคนอื่นก็จะไม่ทําเนี่ยพอตอบตัวเองแบบนี้ยมันเลยกลายเป็นเหมือนแบบเออใช่ใช่ถ้าฉันไม่ทำเนี่ยก็จะไม่มีใครทําแล้วอะลองดูไม่ต้องไปทํามันจะกองอยู่นะให้มันกองไปเช่นแบบมันมีมันมีหลายบ้านมากมากเลยที่ที่เขาจะเรียกว่าอะไรวะเลี้ยงลูกแบบเออเรามีเพื่อนผู้หญิงใช่ปะ แล้วก็มีน้องชายน้องชายไม่เคยล้างจานเองเลยเว้ยเออก็จะกองไว้กองไว้เฉยๆเออกองไว้ในกองไว้ในสิงอะ่ะอือคือเกะกินเก็บแล้วกินเสร็จแล้วเก็บให้นะแล้วก็ไปกองไว้ในสิงแล้วทุกครั้งที่แบบว่าพอเพื่อนเรามไปล้างจานอะ่ะถ้าแม่เห็นก็จะมาบอกว่าเอาล้างของน้องด้วยสิมันก็จะล้างให้ทุกขีวก็ไม่ได้คิดอะไรนึกออกไหมไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรจนวันหนึ่งเราแบบมันมันก็ป่วยนี่แหละโดยเรื่องใดๆก็ตามบนโลกนี้อนะก็อันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ใช่สาระที่เราจะต้องมาคุยกัน แต่วันหนึ่งมันก็รู้สึกว่าทําไมมันต้องล้างจานให้น้องด้วยวะเออมันเนี่ยกินมาตั้งแบบถ้ากระบวนการกินและล้างนับเป็นร้อยเนี่ยมึงทํามาเจ็สิบเปอร์เซ็นแล้วเนี่ยเหลืออีกแค่สาสิบเปอร์เซ็นเองทําไมไม่ทําอ่ะเออแล้ววันหนึ่งมันก็ไม่ทําแม่ก็ดูโูทําไมอ่ะเนี่ยทําจิ้งจานกองเอาไว้แทนที่จะล้างให้หมดมันก็แบบก็มันก็กินของมันก็ล้างของมันน้องกินของน้องก็ล้างของน้องดิแม่ก็โหฟูมไฟล์มากเลยแบบ หุดหงีดโกรธเลยต่างๆเลยอย่างเงี้ยมันก็เออมันก็ไม่คุยกับแม่ใช้วิธีบอกน้องแทนว่าเอ้ยวันหลังกินเสร็จล้างเลยนะไม่ล้างให้ละจบ <ME LE S> แค่นี้เลยง่ายมากไม่ต้องถามด้วยว่าน้องอยากทําหรือไม่อยากทํานี่ไม่ได้นี่นี่น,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 นไม่ใช่การขอร้องนี่คือคําสั่งอืมนี่คือคาสั่งเพราะว่าทุกคนในบ้านกินแล้วล้างได้หมดยกเว้นน้องเออดังนั้นถ้ามึงยังอยากกินข้าวในบ้านอยู่มึงก,ก็กินแล้วก็ล้างถ้าไม่อยากล้างมึงก็ออกไปกินข้างนอกเออแค่นั้นจบ มันแค่นี้เองอ่ะเออบางทีเราก็ต้องแก้ปัญหาอะไรในชีวิตด้วยด้วยการอะไรแบบเนี้ยไหนปัญหาจริงๆมันคืออะไรที่เราเหนื่อยเราเหนื่อยเพราะอะไรอ๋อเหนื่อยเพราะครูไปทํานู่นทนํานี่ให้คุณลุงนี่เอองั้นไม่ทําได้ไหมเออได้อะได้ก็ทําคือมันก็แค่นั้นเองค่ะบางทีเราก็หันต้องหันมาดูแลตัวเองให้มันละเอียดอ่อนประณีตขึ้นประณีประนอมกับตัวเองมากขึ้นอยาตอ้างแง่รังเกียจกับ อารมณ์ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับตัวเองเป็นทุกอย่างอย่ารังเกียจติว่าโรคเนี้ยมันทําให้เราดีได้ไม่เท่าคนอื่นเก่งได้ไม่เท่าคนอื่นหรือเราอ่อนแอาคนอื่นมันคือโรคโรคหนึ่งมนุษย์ทุกคนล้วนมีอาการประจําตัวเราจะไม่เรียกว่าโรคก,ก็แล้วกันมันจะมีอาการประจําตัวบางอย่างที่ทําให้เพอร์ฟอร์แมนซ์บางอย่างของเราอ่ะมันทําได้ไม่เต็มที่ทุกคนมีทั้งนั้นดังนั้นของเรามันก็คือเป็นเรื่องนี้ดีด้วยซ้าําที่เราอ่ะยังมียาที่จะกินแล้วทําให้มันแบบผ่านไปได้เรายังรู้ว่ามันมัน ม,มันมีปัญหาตรงไหนแล้วเราจะแก้มันได้ยังไงถูกปะ่ะเออดีกว่าคนที่แบบก็ยังไม่รู้ตัวแล้วก็มืดบอดไปเรื่อยๆกับการแบบว่าเป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าคนรอบๆตัวเขามีปัญหากับการเป็นที่มึงเป็นมึงเนี่ยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าไปรังเกียจมันเลยค่ะเพราะว่าถ้าไม่รังเกียจมันมันก็เป็นมันก็เป็นโรคโลกหนึ่งแค่นั้นเองเราไม่ได้อ่อนแอกว่าใครเราไม่ได้แบบดูสิเพื่อนสิบคนฉันป่วยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรไงเออก็ป่วยอะ่ะมันก็แค่ป่วย เออม,มันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตม,มันมันไม่ได้นิยามความเป็นเราเอออย่างแบบอย่างเราอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้แบบว่าถ้าคิดว่าทรายเป็นคนยังไงฉันก็จะไม่เอาข้อแบบอ๋อฉันเป็นคนป่วยซึมเศร้าขึ้นมาเป็นข้อแรกนึกอกปะมันอาจจะเป็นหนึ่งในสิบหรือหนึ่งในยี่สิบหรืออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ข้อเดียวและข้อแรกเท่านั้นในชีวิตเรายังทําอะไรอย่างอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเมื่อเราทําความรู้จักกับตัวโรคหรือตัวปัญหาของเราแล้วอะรู้จักกับมันสนิทก,กับมันไปเลยยิ่งดี อ๋อมึงเพราะมึงเป็นคนอย่างนี้มึงเลยเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออให้รู้ทันมันไปเลยอะแล้วก็จะง่ายหลังจากนั้นก็คือชีวิตก็จะง่ายเพราะว่าเราก็จะทําตามข้อจํากัดต่างๆเรารู้ทันมันแล้วนี่นะอ๋อกูหูแววใช่ไหมได้เปิดเพลงกบเลยเออไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนั่งแบบทําไมต้องหูแววชีวิตมันแย่เหลือเกินทําไมก็ไม่ต้องเปิดเพลงไปจบเอาสมาธิไปอยู่ตรงอื่นขับรถไปดูทางไปอะไรอย่างเงี้ยคือ มันเลือกได้จริงๆมันเลือกได้มันอาจจะไม่ง่ายใช่ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างมันจะต้องง่ายแบบประหนึ่งดีดนิ้วแล้วเสกทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาได้มันก็ไม่ใช่หรอกนะคะทุกอย่างมันก็ต้องยากมันก็ต้องมีหนทางมีความลําบากอะไรด้วยกันทท่านั้นแหละเพียงแต่ว่ามันมันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะจัดการกับมันยังไงหรือเราจะทําให้มันใหญ่แค่ไหนในชีวิตของเราถ้าเราทําให้มันใหญ่มากแม่งก็ใหญ่แบบใหญ่โคตรๆแต่ไม่มีวันจะเล็กลงได้แต่ถ้าเราทำให้มันเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งเหมือนกินข้าวเหมือนทํางานเหมือน อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเบาเออมันก็จะเบาลงของมันไปเองตายตายวันนี้ทําไมฉันพูดดูแบบดูมีการปล่อยวางดูแบบว่าเออแต่มันก็ต้องอย่างนี้นะมันบางอย่างในชีวิตมันต้องวางบ้างถือทุกอย่างก็ไม่ไหวหรอกเธอมันหนักมือก็มีไม่พอด้วยไอโนนไอนี่เต็มไปหมดเลยเพราะเราเคยเราเคยอ่านนิยายนะแล้วตัวเอกเขาเขาเขาขอ เขาไม่ได้ขอให้โลกนะียไม่มีอุปสรรคะเวยไม่ได้ขอให้แบบขอให้กูไม่เจอปัญหาอะไรเลยเพียงไม่ใช่นะแต่เขาขอให้ตัวเองมีความอดทนอมืมีความอดทนและมีความเข้มแข็งมากพอที่จะผ่านทุกๆเรื่องที่เข้ามาได้ซึ่งเราว่าอันนี้ค่อนข้างตรงประเด็นคือเราไม่ได้เราเราไม่มีทางขอให้ปัญหาไม่เกิดกับเราได้ถูกไหมแต่เราสามารถบอกกับตัวเองได้หรือตั้งใจกับตัวเองได้ว่าเฮ้ย เราจะผ่านมันไปให้ได้ไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามเราจะค่อยๆดูแลปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยอย่างอย่างพินิษพิจารณาอย่างดีใส่ใจกับมันเหมือนเหมือนกับเรื่องดีๆในชีวิตทุกเรื่องเรื่องอะไรในชีวิตเราก็จะพิจารณามันอย่างดีทุกเรื่องแล้วก็ขอให้ตัวเราเองเนี่ยก้าวผ่านมันไปให้ได้อย่างสวยงามเท่เนาะ คนที่เขียนทิงยายไม่ใช่ซึ่งไม่ใช่ฉันจนทำอะไรเท่ๆขนาดนี้ไม่เป็นก็นะคะหวังว่าน่าจะเอาไปแบบใช้กับหลายๆคนได้เนาะในช่วงนี้ที่ยากเหนื่อยต้องรับมือกับอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็แบบว่าโบเบเข้ามามาลุมมาตุ้มกันหรือเกินอะไรอย่างนั้นนะ,นะหรือว่าอย่างที่บอกไปทีว่าใครมีอะไรสงสัยก็ถามเข้ามาได้นะคะทั้งทาง DM เอ็มทวิตเตอร์ทรายรวมถึงทาง อีเมลด้วยของรายการนะคะ a m s i t e h a n k y o u g m a i l c o m ถามได้ทั้งสองทางอยากเล่าเฉยเฉยก็ได้ยินดียินดีจะยินดีจะฟังแต่ว่าถ้าจะแบบคาดหวังว่าคำตอบว่าพี่ต้องตอบหนูเดียวนี้อันนี้ตอบเลยว่าไม่ได้เพราะพี่อ่านไม่ทันแล้วพี่ก็นอนเร็วแล้วบางวันพี่ก็เหนื่อยพี่ก็ต้องเอาตัวเองก่อนเหมือนอย่างที่พูดพูดใน EP นี้แหละโอเคก็จนกว่าจะพบการใหม่ใน a m s i d e a n k you EP หน้าวันอังคารหน้านะคะวันนี้ก็แน่นอนค่ะขอให้ทุกคนมีความเข้มแข็ง มีความฮึกเหิมมากพอที่จะผ่านอุปสรรคใดๆที่จะเข้ามาในแต่ละวันได้นะคะพบกันครั้งหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะ